อยู่กลางทะเล มีน้ำกับทราย มองไปทางใด ไม่เคยเห็นใคร มา ติดเกาะอย่างนี้เมื่อนาน บางวันลงน้ำหาปลา จุดไฟต้องหาไม้มาขูดกัน ตกตอนกลางคืนยิ่งหนาวจับใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมยังคงอยู่ที่ชายหาดของเดเดว่าเกาะช้างจังหวัดตราดครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสถานที่ที่หนึ่งบนเกาะมีน้ำตก โอ้โห อันนี้น่าสนใจเขาบอกน้ำตกที่นี่มีความงดงามมาก วันนี้เราจะไปชมพร้อมๆกันครับ ไป
สังกะอูสังกะเฮเหมือนไม้ลอยเลลอยมา ลอยมาจากขอบฟ้าที่เกาะลันตาเป็นชาวเล สังกะอูสังกะเฮเหมือนไม้ลอยเลลอยมา ลอยมาจากขอบฟ้าที่เกาะลันตาเป็นชาวเล
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วครับน้ำตกคลองพลูครับจริงๆแล้วบนเกาะช้างแห่งนี้เนี่ยมีน้ำตกด้วยกันหลายแห่งแต่ที่ผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่นั้นเห็นเขาบอกกันว่ามีความสวยงามมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าอยู่ข้างในครับไปเลยครับ ก็ก็จะมีตลอดระยะทางนะครับก็จะมีป้ายบอกว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติและตัวน้ำตกเองก็เหลืออีกห้าร้อยเมตรแล้วก็จะมีป้ายบังคับต่างๆนะครับป้ายห้ามห้ามนำสัตว์เข้ามาห้ามใช้อาวุธปืน ห้ามเก็บหินนะครับแล้วก็ ห้ามทิ้งขยะ เอาตลกนะ ห้ามทิ้งขยะลงถัง <laughs>
Red, white, we love
ระหว่างทางจะมีป้ายนะครับเพื่อให้เราได้ศึกษาถึงวิถีชีวิตทางธรรมชาติ อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่ผมบอกไว้นะครับ เขาก็จะ บรรยายรายละเอียดตลอดเลยนะครับว่า จากผืนแผ่นดินที่ดูดน้ำซับไว้มหาศาลน้ำป่าไหลมารวมกัน นะครับ ก็จะบอกเลยว่า ต้นน้ำเนี่ยมีลักษณะเป็นมาเป็นอย่างไรนะครับก็คือเส้นทางที่บอกก่อนจะถึงน้ำตกเนี่ยก็สามารถที่จะศึกษาวิถีชีวิตทางธรรมชาติได้เป็นอย่างดี คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าป้ายเนี่ยอีกห้าร้อยเมตรผมเดินมาได้แค่สองร้อยเมตรก็ผมก็ต้องมาหยุดพักแล้วจริงๆแล้วตัวน้ำตกก็อยู่นู่นอีกตั้งสามร้อยเมตร ลักษณะการเดินของที่นี่ครับเป็นป่าดิบชื้นแล้วค่อนข้างที่จะอบอ้าวแต่จริงๆแล้วในความอบอ้าวเนี่ยมันจะมีความชื้นเข้ามาถึงเราจะมีเหงื่อแต่เราเดินอย่างสบายใจ จริงๆนะครับคุณผู้ชม สถานที่ที่จะเดินเข้าน้ำตกแบบนี้ผมว่านะถ้ามีใครคิดอยากจะจากพวก walk rally อะไรอย่างผมว่าก็น่าสนใจนะว่า นี่ยังไม่ถึงเลย เหงื่อท่วมตัวแล้ว
We love sky wonderful. We play with the crowd, pride cause you pride of reason. Dry your eyes, enjoy. We love sky, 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 sky. Don't walk away, stay.
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วครับน้ำตกคลองพลูครับเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมากระยะทางจาก ปากทางเข้าอุทยานนะครับห้าร้อยเมตร จุดเด่นของที่นี่ที่ผมเห็นชัดเจนเลยนะครับนั่นก็คือ ความใสของน้ำนะครับแล้วก็ตลอดระยะทางที่ผ่านมาเนี่ย ความสะอาดเนี่ยเป็นเลิศได้เลยนะครับและนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ให้ความนิยมมากที่เวลามาที่เกาะช้าง ผมคงจะปล่อยภาพนี้ให้กับคุณผู้ชมชมสักครู่หนึ่งนะครับว่าความสวยของน้ำตกคลองพลูนั้นมีมากมายขนาดไหนชมได้เลยครับ
Oh, Teddy's here. Hi, hi, everybody. Fly for you. Red, white. We love sky wonderful. We play with the crowd. Pride, cause you pride of reason. Dry your eyes. Enjoy. We love sky, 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 sky.
Don't walk away, stay. You love the sound that you.
คุณผู้ชมครับ ก็เวลาเดินป่านะครับ ก็อาจจะต้องพึงระวังนิดนึงเรื่องของสิงสาราสัตว์สัตว์ป่าเขาก็อยู่ของเขาบังเอิญเราอาจจะไปเหยียบเขาหรือไปโดนเขาแล้วเราโดนเขาถูกทำร้ายได้ สิ่งนี้ต้องพึงระวังครับเวลาเดินป่าทุกครั้งเดี๋ยวผมต้องเดินต่อละ
แม้นทะเลจะท่วมโลกนี้จนจมหาย แม้นพื้นดินทลายจนมองไม่เห็นใคร ฉันนั้นขอให้สัญญาต่อหน้าท้องฟ้าที่แสนกว้าง
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่จุดชมวิวบนหาดทรายขาวครับบริเวณที่พักนะครับ แล้วก็ข้างหน้านั้นนะครับนั่นก็คือเกาะมันในเขาว่ากันว่าครับคุณผู้ชม ถ้าวันไหนที่น้ำทะเลลดลงนะครับ เราก็จะเห็นหาดทรายเนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้วเราสามารถที่จะเดินจากฝั่งนี้เนี่ยไปที่เกาะมันในได้ โอ้โหเสียดายวันนี้เรามาแล้วน้ำทะเลหมดแล้วไม่งั้นเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว ก็เป็นว่าจุดชมวิวบนจุดนี้นะครับก็สามารถที่จะมองเห็นทัศนียภาพของท้องทะเลและบรรดาเกาะต่างๆได้อย่างสวยงามเป็นอีกที่หนึ่งครับที่สามารถที่จะมาถ่ายรูปและเก็บเป็นที่ระลึกกัน
สักเพียงไหน ท้อหรือใจเหนื่อยล้าแข็งแรงสักเท่าไร ฉันนั้นขอ